สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนนะครับกับวันครู 16 มกราคม 2564 ครับผมเช้านี้ ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับว่านี่คือ วันครู วันที่เชิดชูบูชาคุณครูผู้ที่สร้างทุกๆอาชีพ นะครับวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาชมสวนครัวเล็กๆหน้าบ้านของคุณครูบ้านนอกคนหนึ่งที่ ผมได้ทำหลายๆอย่างลงไปเพื่อที่จะให้ใครหลายๆคนได้เรียนรู้ได้เห็นว่า คำว่าพอเพียงคือการที่เรามีในสิ่งที่ เราพร้อมที่จะทำไม่ได้เกินกำลังความสามารถของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะทำให้ยิ่งใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำให้มันเกินตัวและสุดท้ายเราลำบากนะครับพาทุกคนได้มาดูสวนครัวสวนเกษตรเล็กๆหน้าบ้านของผมนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ ได้ปลูกถั่วลงไปประมาณสักเกือบจะ2 สัปดาห์เห็นไหมครับเริ่มที่จะออกแล้วนะครับ นั่นแหละครับคือผลผลิตนะครับปลูกพืชนะครับเราหว่านเมล็ดพันธุ์ชนิดใดเราก็จะได้ ผลผลิตเช่นนั้นกลับคืนมารออีกประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับถั่วที่ผมได้ปลูกลงไปมันก็จะออกผลผลิตเหมือนกับกล้วยที่ผมได้ปลูกลงไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 8-9 เดือนที่ผ่านมาตอนนี้ ลูกของมันก็เห็นไหมครับ เริ่มที่จะออกแล้วเมื่อใดก็ตามที่เราได้ใส่ใจในสิ่งที่เราได้ลงมือทำผลผลิตมันก็จะย้อนกลับมานะครับเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านได้ อบรมสั่งสอนพวกเราว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็หมายถึงว่าถ้าเราดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดีผลผลิตที่มันออกมาได้มันก็จะดีเหมือนกับ สิ่งที่เราได้ดูแลเนี่ยครับตามที่เห็นนะนี่เป็นกล้วยหอมทองครับ เริ่มที่จะออกปลีแล้วนะครับส่วนฝั่งทางด้านนี้อย่างที่อธิบายไปเนี่ยครับถั่วผมก็เริ่มที่จะแบบงอกแล้ว นะครับก็ดูแลไปเรื่อยๆครับก็ใส่ปุ๋ยดูแลบำรุงเพื่อที่จะ อย่างน้อยๆเห็นความเจริญเติบโตเห็นความงอกงามที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับทางนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของฝรั่งกิมจูเนี่ยครับ ปลูกโดยใช้กล้วยครับเป็นพี่เลี้ยงตอนนี้ฝรั่งก็สวยแล้วเนื่องจากว่ามีระบบน้ำครับพอมีระบบน้ำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่เห็นกล้วยหอมเขียวเตี้ยครับ กำลังที่จะออกปลีนะครับดูจากลักษณะลำต้นแล้วเนี่ยอีกไม่นานครับ อีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะเห็นปลีกล้วยนะครับโดยเฉพาะต้นนี้ นี่ดูจากลักษณะลำต้นของเขาแล้วไม่นานครับ ประมาณเดือนนี้น่าจะเห็นปลีนะครับเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับว่า มันจะเตี้ยขนาดไหนนะครับสมกับที่หลายๆคนรอหรือเปล่านะครับผมได้มาไม่เยอะครับกำลังจะขยายพันธุ์ ประมาณ 4-5 ต้นฝั่งด้านนี้เป็นเตี้ยทั้งหมดเลยนะครับ1 2 3 4 5เตี้ยทั้งหมดเลยส่วนฝั่งด้านนู้นก็สลับกันครับระหว่างกล้วยหอมทองกับ กล้วยอะไรไม่รู้ได้มาจากพี่เกษมกับพี่ศักดิ์ท่านให้มานะครับ รอดูคาเวนดิสอยู่ไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นคาเวนดิสกันแน่นะครับก็ได้ปลูกลงไปแล้วนะครับกับสวนครัวเล็กๆหน้าบ้านที่ผมได้ทำลงไปนะครับอย่างน้อยแล้วนั้นผมก็มองว่านี่คือสิ่งที่ เราจะได้พักผ่อนหย่อนใจเราจะได้ออกกำลังกายเราจะได้มีความหวังเราจะได้มีผักผลไม้ที่มันปลอดภัยด้วยมือของเราเองนี่ครับมีระบบน้ำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตามมานะครับก็ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งเช้านี้กับวันครูและก็สวัสดีเพื่อนครูทุกๆท่านกับอาชีพที่ทำให้ หลายๆอาชีพเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ เด็กๆหลายๆคนมีอนาคตที่ดีสวัสดีเช้านี้กันทุกท่านครับสวัสดีครับ